สวัสดีครับโอ้ยแม่หน้าเฮามืดแต่หันมานี่
ทั้งนี้
หันทางนี้โอ้หันทางนี้ก็เขียวบัดนี้
รออยู่ดอก
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
สวัสดีค่ะ
มาไหนครับแม่
มื้อนี้ เสียงแหบ
นั่น
บ่ แม่ว่าสิขอ คลิปย่างลงไปข้างล่าง
โอ้ ได้บรรยากาศ
เออ
อากาศมันเปลี่ยนหน่อยเสียงแหบเสียงแห้งธรรมดา
เสียงแหบ แม่บ่เคยเสียงแหบ
โอ้ปีกายมันยังแหบอยู่แหบเบิดปีเอาโลดปีนี้ยังไคแหน่ยังคุมเจ้าของได้อยู่
ใส่หลอดเสียงหลายแม่นบ่
ครับ อันมันไม่เป็นมีวิธีไปหาหมอมาเพิ่นว่าห้ามเว้า
เอา
<laughs>
<laughs> บ่ต้องเว้าละซั่นแค่นี้แหละ
บ่ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นห้ามเว้าจั่งซั้น
อืม
ก็คือว่าอั่นช่วงเพิ่นเพิ่นแนะนำเดะตอนที่มันเสียงแหบน่ะเพิ่นว่าช่วงเวลาปกติบ่ต้องเว้า
อืม
ปกติบ่ต้องเว้าแล้ว
ให้เงียบบ่
แม่นให้เงียบให้เก็บเสียงไว้ใช้เสียงเฉพาะเวลาร้องเพลง
โอ้ ป๊าด
เพราะหมอหมอเพิ่นแบบเพิ่นรู้อยู่นะว่าอาชีพเราเป็นจั่งซี้แหมแม่
กล้องม่อนคืองามแท้ลูก
ฮะ
กล้องม่อนคืองาม่
ใช มันก็บ่รู้มันปรับจั่งใดคือกัน
โอ้ กล้องแม่ล่ะมืดๆซะโอ้ยแม่ลืมปรับแสง
แม่นนี่แสงแสงแสงมานี่นี่มันสิแสง
โอเค
มันเป็นมันเป็นวิธี
มะนาว เอารองเท้าให้แม่หน่อย เอากล้องม่อนงาม
หมอว่าอั่นอ่าช่วงธรรมดา ธรรมดาพะนะธรรมดา
<laughs> ม่อนเป็นคนจังหวัดใด เป็นคนจังหวัดใด
<laughs> ว่าศรีเกษ
<laughs> ธรรมดา
ไปลำศรีสะเกษดู๋มันติดสำเนียง
มันธรรมดา <laughs>
<laughs> ธรรมดา หมอเวลาธรรมดาน่ะบ่ให้เว้าให้เก็บเสียงไว้ซั้นเดะ
โอ้ย เด้อ
อันอ่าเราช่วงนั้นมันเสียงแหบแหมหมอห้ามเว้าแหมไอ้เราก็แนวเว้าดู๋บัดนี้แนวเรามันคนเว้าดู๋เว้าบ่เซาบัดนี้ใจสิขาด
อืม
ชัดอยู่ไส
จัดจัดอยู่
ชัด
อยู่
สวัสดี
เอฟซี
ในรถ
ครับขอบคุณครับ
ไดมอนด์เอฟซีไดมอนด์ เอฟ ซี ไดมอนด์
ผู้ใดครับชัดบ่
อยู่ในรถลูก
น้องชัดบ่ ชัชชนบ่
โอเค
บ่เห็นอยู่รถอยู่ไสบุ
มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง ไปแล้วลูกบ๊ายบาย
ไปแม่ครับผมยังบอกกันไหมครับผมดูแลสุขภาพแม่อยู่ดีมีแรงพักผ่อนหลายๆครับ
โอเคคือกันลูกคือกัน <laughs> ไปเร็ว